ครับก็ ต่อไปเป็นวิธีการ สาธิตในการตัดเล็บ ของน้อง สุนัขนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าตัดยังไงให้ถูกวิธีนะครับไม่ให้เลือดแล้วก็ นะครับก็ นี่เลยนะครับ นี่ครับแหวกให้เห็นก่อนวิสัยทัศน์นะครับดูนะ ดูนะตัด เราต้องดูด้วยนะครับว่าเนื้อแดงเขา อยู่แค่ไหนนะครับเนื้อวุ้นนะครับเนี่ย แล้วก็ตัดแล้วก็ดูนะครับว่า ตัดไปปลายก็ได้ครับไม่ต้องตัดเยอะมับ ถูกแล้วอีกหน่อยนึงได้ เห็นไหมครับใจเย็นๆนะครับ ตัดให้เลยครับ ตัดช้าๆนะครับเนี่ยตัดให้ดู ให้เขารู้ตัวว่าจะตัดนะครับ นี่เล็บบนด้วยนะครับนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ไม่เห็นนี่หว่า นี่ครับมันจะมีเนื้อวุ้นนะครับ เห็นปะครับนี่เนื้อวุ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อวุ้นนะครับตรงนี้นะ ตัดไปเลย ตัดได้นิดหน่อย มับตรงนี้เลย ตัดให้ครบ4เท้านะครับ ดูดิ นี่ครับต้องระวังเนื้อวุ้น นี่ฮะ เห็นไหมฮะเนื้อวุ้นนะตัดได้แค่ช่วงนี้นะครับ มับ ตัดยังไงไม่ให้เลือดนะครับ นี่ มับเนี่ยไม่เลือดเลย ครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ครับตัดเล็บน้องไม่งั้นจะเจ็บนะครับอันนี้ตัดไปปลายนะครับ เล็บเท้าหลัง ไปปลาย เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว ข้างนี้บ้าง นี้บ้าง หนึ่ง มับ มับ มับเรียบร้อยครับเสร็จแล้วโอเค โอเคครับนี่ครับต่อไปเดี๋ยวไปดูวิธีการ ตัดแต่งขนกันนะครับ ทีนี้จะแต่งสวยละแต่งให้น่ารักละนะ วาเลนไทน์ หนูชื่อวาเลนไทน์ค่ะโอเค โอเคครับ